เบาที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับแนวทางฮานอยประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า นะครับพฤศจิกายน หกแปด ทางช่องเบาทีพารวยนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะอ่ะมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับสำหรับแนวทางฝั่งนี้โอ้โหลุ้นกันทุกวันเลยสำหรับแนวทางฮานอยนะไปสู่เป็นแนวทางเนี่ยมาเช็คนะครับที่ชอบแค่ไว้จดไว้เนาะนะครับเออถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไปแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับแนวทางผมก็คัดแล้วล่ะนะครับอ่านะครับสำหรับแนวทางเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสรุปผลกันในมาชิกว่าเป็นอย่างไรสำหรับ แนวทางฮานอยเมื่อวานในมาชิกนะครับเนาะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายด้วยเนาะนะครับเออนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะมาชิกนะครับสำหรับวันนี้ก็คัดเน้นคือเก่าเด้อสำหรับแนวทางวันนี้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางฮานอย วันนี้นะครับเราพัฒนาตามต่อในรอบวันพุธนะฮิมาชิกนะครับสำหรับเราพัฒนาเนาะนะครับผมอ่ะ นะครับเป็นมัดรวมในมาชิกนะครับเทียบเคียงสี่น้อยนะครับผมอ่านะครับมีน้อยมั่งนะอ่านี่มีน้อยไหนมั่งนะครับผมน้อยกิจเนาะ นะครับอ่าน้อยกิจเนาะ กิจนะพิเศษนะครับผม ปกติเนาะ แล้วก็ วี ไอ พี นะนะครับเทียบเคียงสี่น้อยคือเก่านะครับผมเนาะ วี ไอ พี นะครับผมอ่ะนะครับอ่า นกิจนะนะครับสามห้าหกศูนย์แปดผมเด่นเมื่อวานผมเด่นห้ากับเจ็ด เจ็ดกับห้านี่มาชิกอ่าสามห้าหกศูนย์แปดเนาะเฉพาะกิจนะ สามห้าหกเนาะแล้วก็ ศูนย์แปดเนาะนกิจนะครับแล้วก็พิเศษอ่ะหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งห้านะนะครับอ่าปกติสองสามเก้าหกศูนย์เนาะ สองสามเก้านะแล้วก็หกศูนย์นะนะครับปกตินะครับ วี ไอ พี นะครับสามหนึ่งแปดสามหนึ่งเนาะนะครับ สามหนึ่งแปด สามหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหน้ำหน้าไลน์นะผมให้ระวังหนึ่งอยู่นะครับเพียงมาชิกเพราะว่านะครับเราพัฒนาเนาะนะครับไปถึงเราพัฒนาเลยหนึ่งเพราะว่าหนึ่งลงเมื่อวานนะอ่ะนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผม อ่า นะนะครับมาดูนะครับอ่าห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนะนะเมื่อวานนี้เจ็ดไม่มาเจ็ดไม่ทำงานเมื่อวานในมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ อ่ามีนักกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะกาชาติเมื่อวานนะครับอ่าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งกาชาติเมื่อวานเก้าหกศูนย์หกหนึ่งกาชาติก็ไม่ลงเมื่อวานในมาชิกนะครับเหนื่อยเลยเมื่อวานเนาะนะครับอ่าแล้วนอยกิจอ่ะสามห้าหกศูนย์แปดนะครับห้าหกไม่มีนะไปถึงแค่ห้าสี่ดูดินะครับห้าลงเนาะ อืมเมื่อวานนี้เหนื่อยเลยแล้วแล้วก็อ่าศูนย์แปดไม่มีนะครับผมพิเศษนะหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งห้านะครับมีไม่หนึ่งห้าไปห้าสองห้าสามห้าสี่ไปนู่นเลยเออนะครับเมื่อวานนี้นะครับ เข้าไปเข้ามาอ่ะหนึ่งศูนย์ไม่ลงนะครับผมอ่าแล้วเข้ามาขีดเขียวเนาะนะครับปกตินะสองสามเก้าหกศูนย์นะอันนี้ไม่มีนะห้ากับเจ็ดเนาะ แล้วก็ วี พี นะสามหนึ่งแปดสามหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไม่มีเลยมาชิโอ้นะครับเมื่อวานเหนื่อยเลยขออภัยในชุดเจาะไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับเมื่อวานสองที่นั่งเนาะนะครับจับคู่ไม่ลงเลยมาชิมาเฉพาะในตัวเด่นพิเศษกับนกิจแค่นั้นเองห้าเนาะนะครับก็ทำเต็มที่แล้วนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับหนึ่งในไลฟ์ไปถึงลาวพัฒนาเลยเมื่อวานหน้าไลฟ์ผมยังบอกอยู่ว่าเออระวังหนึ่งด้วยเนาะนะครับเออนะเพราะว่าเมื่อวานผมพันอ่าเด่น หนึ่งกับ อ่ากับแปดสัตว์ลาวพัฒนาวานอ่ะนะครับผมก็ทำเต็มที่และสำหรับเมื่อวานในมาชิกนะครับผมเนาะนะครับวันนี้ตามมาต่อเนาะนะไปสู่เป็นทางในมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะสำหรับแนวทางผมก็คัดเน้นคือเก่าในมาชิกนะครับผมยังไงขอเป็นวันดีๆใส่ที่มาชิกทุกคนไปด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมอ่ะนะครับตามกันต่อเนาะ ฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะ อ่านะครับ ฮานอยวันนี้นะครับผม ฮา นอย วัน นี้เนาะนะครับวันที่ยี่สิบห้าแล้วนะนะครับ ทับอ่าสิบเอ็ดเนาะทับหกแปดเนาะนะครับก็คัดแล้วล่ะสำหรับวันนี้เนาะเห็นไหมชิเป็นมัดรวมนะนะครับผมไม่ได้แยกหน่อยนะครับแต่ว่าในห้องเรียนจะมีแยกหน่อยนะนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากมาชิกด้วยเนาะนะครับผม รัฐบาลไทยเดี๋ยวผมมาสรุปโค้งสุดท้ายเนาะสำหรับในทางรัฐบาลไทยนะ เด่นนะ นะครับรัฐบาลไทยถือว่าเด่นดีเนาะนะครับเด่นมาสามเจ็ดนะรัฐบาลไทยในรอบที่ผ่านมานะครับผมอ่ะเด่นตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะ สองกับ สามนะในตัวเด่นสองกับสาม สามกับสองเป็นมัดรวมนะครับผมบางทีเข้ามาเป็นคู่นะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสำหรับสายออกกำลังกายเนาะแล้วก็ตามด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับผม อ่าสอง ตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับอ่าเด่นสองก็จะมีนะครับ สองหนึ่งนะ สองสี่นะ สองห้านะเด่นสองนะครับแล้วก็เด่นสามอ่ะ อ่า สามเจ็ดเนาะ สามแปดนะ สามเก้านะเด่นสามเบิ้ลนะ สองสอง สามสามสลับในทางเบิ้ลนะฮิมาชินะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับอ่าเบิ้ลไม่ลงเนี่ยมาชิกเมื่อวานนะนะครับแต่ไปเบิ้ลหน้าพิเศษหนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะนะครับ อ่าเขียนปากกาสีแดงก่อนใจร่มๆนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะนะครับผมเนาะนะครับอ่ะมาดูในตัวเน้นนะครับสองสามสามสองนะนะครับอ่าเป็นมัดรวมวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะนะครับอ่านะครับสองหนึ่งสองสี่สองห้าสลับเด่นสองผมเน้น นะครับเด่นสองเนาะนะครับ อ่าสองสี่สี่สองนะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยนะมาชิกและเด่นสามอ่ะสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะครับเด่นสามผมเน้นนะครับ อ่าสามเก้าเก้าสามเนี่ยมาชิกนะครับทุกๆตัวเลขถือว่าคัดอันนี้ระวังกระดกหัวหน่อยเนาะถ้ามีกำลังนะนะครับอันนี้คือตัวรองในมาชิกบางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยเนาะนะครับเบิ้ลสองสองสามสามนะสำหรับในทางเบิ้ลนะครับวันนี้เนาะนะเมื่อวานนี้เบิ้ลไม่ลงนะเมื่อวานนี้มาชิกนะครับแต่ว่าไปเบิ้ลหน้าในรอบพิเศษหนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะอ่ะนะครับแคปเลยนะครับสำหรับในชุดจับคู่เด่นสองตัวแล้วก็ตามด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวเนาะ อ่าสามตัวเด่นนะ สาม ตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับชุดแรกเนาะ หนึ่ง สอง สี่นะแล้วก็อ่า เจ็ดนะ สาม แปดนะนะครับแล้วก็ แปด สาม เก้านะสามชุดคือเก่าสำหรับในชุด สามที่นั่งเนี่ยมาเช็คนะครับผม อ่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับซึ่งตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบห้า นะครับ อ่าพฤศจิกายน หกแปด เนาะทางช่องเบาทีพารวยได้มาชิกนะครับผมคัดเลยละสลับวันนี้เนาะนะครับอ่าเป็นมัดรวมนะครับผม อ่าเด่นนะสองกับสาม สามกับสองนะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นบางทีเข้ามาเป็นคู่เนี่ยมาชิกนะครับผมสอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้านะผมเน้นสอง สี่สลับเด่นสองอ่าบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเด่นสาม สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้าผมเน้นสาม เก้าเด่นสามอ่านะครับตัวทุกตัวเลขถือว่าคัดหมดแหละนะครับอ่าชุดนี้ระวังกระโดดหัวหน่อยเนาะนะครับเป็นมัดรวมหกกับเก้าเนาะสอง สองกับสาม สามสลับแนวทางเบิ้ลยังไว้ใช้ไม่ได้เมื่อวานเบิ้ลไม่ลงวันนี้ต้องระวังนะอ่ะแคบเลยสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวและสามตัวเด่นก็มีหนึ่ง สอง สี่เจ็ด สาม แปดแล้วก็แปด สาม เก้านะครับอันนี้คือสามที่นั่งนะครับช่วงนี้อย่างนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันละกันเนาะนะครับคอยมาสองที่นั่งสามที่นั่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คาดแล้วนะครับผมเนาะอ่ะนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันละกันนะครับไปสู่เป็นอาหารในสมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนไปด้วยกันละกันสำหรับวันนี้นะครับผมอ่ะนะครับช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยในสมาชิกอย่าลืมดูแลสุขภาพไปด้วยเด้อนะครับไม่ชัดเจนอย่างไรไม่เข้าใจอย่างไรในการอธิบายในทางที่สมาชิกก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้อ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเราพัฒนาตามต่อในรอบวันพุธเนาะรัฐบาลไทยเดี๋ยวมาสรุปโค้งสุดท้ายสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยถือว่าเดินดีนะครับอ่ะโชคดีเป็นของทุกคนนะครับไว้เจอกับผมที่ต่อไปสวัสดีนะครับ